แรกก็คือเข้ามาประมาณ สี่ห้าครั้ง สี่ห้าครั้ง ประมาณครั้งละแปดสิบร้อยหนึ่ง
เพจบิ๊กเกรียน เปิดโปง แฉ ขบวนการช่วงโควิด เปิดช่องเก็บค่าหัว ต่อวีซ่าเปลี่ยนประเภท
ทั้งคน อินเดีย ก็มี จีนก็มี ฝรั่งก็มี ซึ่งก็ เข้ามาก็แต่งชุดขาวก็
คือไม่ค่อยออก
ดูมีการนั่งสมาธิฟังธรรม ประมาณ สามสิบนาที แล้วก็เดินมาที่โบสถ์แล้วก็มานั่ง แล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพอะไรประมาณนี้สารก็คือคนที่มา
เก็บเอกสาร
คนที่เข้าเข้ามาเพราะว่า แต่มาก็มีแค่เขาให้ให้ให้หลวงพี่เซ็นเนาะ เซ็นบอกว่าเซ็นชื่อให้คนนี้คนนี้ให้เซ็นว่า
มีลายเซ็นของหลวงพี่
มี มีใช่ใช่
ให้หลวงพี่เซ็นรับรอง
ใช่ประมาณนั้น
แนะช่องอยู่ต่อ วัตถุประสงค์ ศึกษาพระพุทธศาสนา หรือปฏิบัติศาสนกิจ
คนที่จะมาวันจันทร์ไม่เยอะ
ก็ไม่ถึงสิบคนวันจันทร์นี้
ไม่ประมาณนี้ไม่ไม่น่าจะถึงสิบคน
พี่แล้วเขาเขาโทรมา cancel หลวงพี่ประมาณกี่โมงอะ วันนั้นอะวันเสาร์อะ
ไม่แน่ใจว่า ดึกดึกดึกแล้วประมาณ
เหมือนเขาเหมือนเขารู้เลยใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณแบบว่า ก็มาก็ไม่ใช่คนนี้ก็บอกว่า มีตมมา ด้อมด้อมมองมองมีอะไรหรือเปล่ามีปัญหาอะไรเขาบอกอ๋อ ช่วงนี้มี ผู้การเข้ามาใหม่ประมาณนั้นเขาเลยบอกว่า ถ้ายังไงก็ขอยกเลิกไปก่อนไม่มาแล้ว
บิ๊กเกรียนตรวจสอบพบพฤติกรรมมีตำรวจตม.บางคน พาคณะต่างด้าว นุ่งขาวมาจัดฉากร่ำเรียนพุทธศาสนา ปฏิบัติศาสนกิจไม่ถึงสามชั่วโมง ถ่ายภาพตำรวจตม.ตีตาประทับวีซ่าให้ อยู่ต่อได้อีกหนึ่งปี เมื่อสังคมมีคำถาม บิ๊กเกรียนจะค้นหา คำตอบ